สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน JSPRO นะคะ อยู่กับถ่ายอีกแล้ว และถ่ายก็อยู่กับรุ่นนี้เลยค่ะ TOYOTA FORTUNER ค่ะ วันนี้เข้ามาติดตั้งนะคะ เป็นในส่วนของระบบฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมเซ็นเซอร์เท้าเตะค่ะ แล้วก็จะมีตัวของพับกระจกออโต้นะคะ แล้วก็ยางลดเสียงแบบสอด เดี๋ยวไปชมผลงานการติดตั้งของเรากันเลย เดี๋ยวมาเริ่มที่ตัวพับกระจกออโต้ก่อนนะคะ เดี๋ยวลองกดใช้งานให้ดู หากล็อกรถนะคะกระจกก็จะพับเข้าไปแบบนี้เลย ถ้ากดปลดล็อกนะคะ กระจกก็จะกางออกแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นปลั๊กตรงรุ่นเลยนะคะต่อไปเดี๋ยวไปดูในส่วนของตัวยางลดเสียงแบบสอดกันค่ะ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราสอดเข้าไปที่ขอบยางประตูเดิมแบบนี้ค่ะ เต็มๆทั้ง 4 บานประตูเลย ช่วยกันเสียงลมเสียงกระพือนะคะ ลดกลิ่นรบกวนค่ะ ช่วยยืดอายุการใช้งานขอบยางด้วยนะคะนี่ช่วยให้ไม่บี้ไม่แบนแบบนี้นะ ต่อไปเดี๋ยวไปดูในส่วนของระบบฝาท้ายไฟฟ้าค่ะ ฟังก์ชันแรกค่ะ เราจะมีในส่วนของตัวสวิตช์นะคะ สามารถสั่งเปิดปิดได้เลยจากตำแหน่งด้านหน้าคนขับนะคะหากเปิดไฟค่ะก็มีระบบไฟเดิมของรถนะคะติดขึ้นมาที่สวิตช์แบบนี้ด้วยเดี๋ยวค่ะจะลองสั่งเปิดใช้งานกันให้ดูนะคะ นี่ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้เลยสายไฟค่ะเราเก็บเรียบร้อยสวยงามเลย ติดตั้งโดยทีมช่างมืออาชีพของเราเลยนะคะ ได้งานเรียบร้อยแบบนี้เลย ส่วนที่ด้านหลังค่ะสั่งปิดได้จากตำแหน่งสวิตช์ตัวนี้ได้เลย แล้วตัวนี้นะคะมี safety ความปลอดภัยด้วยนี่เป็นระบบกันหนีบนะคะฝาท้ายก็เด้งกลับขึ้นไปแบบนี้เลยปลอดภัยแน่นอนนะคะเดี๋ยวลองปิดให้ดู มันปิดนะคะก็จะลงมานิ่มๆแบบนี้เลยนะคะ เราจะใช้เป็นตัวระบบกรดูดนะคะ และที่เปิดเดิมค่ะที่ด้านหลังนะคะ แค่กดค่ะแล้วก็ปล่อยมือนะคะ แบบนี้ได้เลยไม่ต้องออกแรงยกนะคะ หรือว่าดันขึ้นให้หนักมือแล้วค่ะ ส่วนของตัวรีโมทนะคะ ก็ใช้งานจากรีโมทเดิมของลูกค้าได้เลยนะคะ กดไปที่ปุ่มคลายล็อกนะคะ3ครั้งเท่านั้นเองสามารถสั่งได้ทั้งเปิดและปิดได้เลยค่ะ และที่สำคัญค่ะ เรามีในส่วนตัว kick sensor นะคะตำแหน่งจะอยู่ฝั่งนี้เลย เซ็นเซอร์ของเราแม่นยำมากๆเลยนะคะ สามารถสั่งได้ทั้งเตะเปิดแล้วก็เตะปิดได้เลยค่ะ นี่นะคะหากใครสนใจนะคะอยากติดตั้งไปในส่วนของตัวระบบฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมเซ็นเซอร์เท้าเตะนะคะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้เลยที่ร้าน JSPRO นะคะ หรือว่าจะเป็นสินค้ารายการอื่นๆ เครื่องเสียงลำโพงจอย Android นะคะ ยินดีให้บริการทุกท่านเลยค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ